โอ้ สุดยอดของการเดินทางครับ
ทางนี้สี่ร้อย
เนาะติดแล้วครับ
ป่าเทียบ มัน อาจจะลงเห็นนะ
อีสานโปรดักชั่นครับ
เสียงโจโจกับเสียนแหงอันเดียวกันว่า
ครับ
โอ้ยเห็นเจ้าอยู่ เออไม่ก็เตรียมแหไปเตรียมอุปกรณ์ไหม
ครับ
มาแล้วเลย มาดูนี่มันออกว่าแบบไฟดี แน่นอนแน่นอนแน่
<laughs>
สุดยอดกล้องชัดชัดชัด
เป็นไรครับหมานมั้งครับ โอ้ สุดยอด ร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไป ทิศทางดีนะครับ ยิ่งไปทางขวาของฐาน ไปเหนือล่มนะครับ ตอนนี้ล่มหอบมา ไหลมาหาฐานอีกแล้ว เอาเรดาร์ก็ว่าเบาดีเบาดี สองร้อยคะแนนผ่านไปครับ นี่ครับล่มหอบมาสายมือตลอดนะครับ กล้องก็หมุนมาทั้งสายเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมติถอยซุ่มให้เบิ้งนะครับ เบิ้งความเบาของหาง กล้องล็อกนะครับนะล็อกนะครับ กินมาทั้งสายเรื่อยๆ พร้อมเคลื่อนลงมาเลยซ่าๆนะครับ อาสิล็อกกล้องให้เบิ้งเดี๋ยวหลุดออกจากเมฆก่อนนะครับยังชัด อ่านี่ล็อกกล้องนะครับ อ่าเห็นบ่ เคลื่อนมาซ้ายมือเรื่อยๆพร้อมลงมานะครับลดระดับลงมาเรื่อยๆ ไผคือโทรมาบ่ฮู้เวลมเวลาแท้ๆเนี่ย บ่ฮู้บ่ถ่ายบั้งไฟอยู่ มันกระดุกกระดิกบ่ได้ แค่หายใจก็ยังสั่นแหละครับพี่น้องนะครับ กั้นหายใจถ่ายถ่ายพุ่นเด้นี่ นะครับ ลมหอบมาฮอดฐานเลยครับพี่น้อง นะ ตอนนี้ซื้อฐานนะครับ หอบไปใส่เรื่อยๆนะครับโอ้ดีๆมีลมหอบแน่นี่ครับ กล้องทำมุมสี่สิบห้าองศาครับ ก็ยังถือว่าสูงนะ เพราะว่าลมหอบไปไกลครับ เอา สิได้เบิ่งเลขสี่ร้อยบ่ครับ ติดตามนะครับ นั่นสี่ร้อย สองพันไป เอาโมเมนต์สิได้รุ่นอึ้งไข่เพิ่นบ่ครับนี่ หืม แปดสิบ สามร้อยแปดสิบพันไปโอ้ยอยู่ไกลหลายก็ฟังบ่ชัดพี่น้อง อ่ะเสียถอยซูมนะครับ สิได้เบิ่งบ่ความสูง นี่ครับล็อกกล้องนะครับ เบา อ่ะกล้องบ่ได้ขยับนะครับ สี่ร้อยยี่สิบพันไปครับ ต้นบักบกอีกแล้ว โอ้ ต้นไม้หลายครับ ทำใจรถครับสนามนี้ สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนนะครับโอ้ยสุดยอดนะครับสำหรับน้องบูม ปรบมือครับพี่น้องสุดยอด